Mango and rice in the city. My family, Montana, we are so city. My friends can't get nothing freaky, Bobby, and I'm sticky. Sprinkle with the crunchy thing, you put it good in mango sticky, why you can't eat it in my karate, make me better, where the big, but it's alright, it's like my told me and decision like it's chemical, the second currency, is tied with it literally. Juicy, tasty, make me gritty right now. Come here, one more, that's what we talk about. ลำไยทุเรียนขนุนวีกับข้าว berries, we see you right, let I get out.
มันเนี่ยพอมันได้ได้ข่าวเข้าเนี่ยคนก็อยากจะกินข้าวเหนียวขึ้นมาทันทีอ่ะใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
วันวันวันนี้วันนี้ใช่ไหมดูข่าวว่าก็โอ้โหแจ๋วเลยอย่างนี้โปรโมทข้าวเหนียวไทยเลยข้าวเหนียวมะม่วงเลยเนี่ย
อืม
ข้าวเหนียวมะม่วงเป็นที่ฮือฮาเลยตอนเนี้ย
อืม
แล้วจะทำให้ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยขายดีในช่วงช่วงต่อไปเนี่ยหน้าหน้าม่วงเนี่ย
ครับ
แม่คนนี้คนนี้แจ๋วเลยทำให้มะม่วงนี่ฮือฮาขึ้นมาเลยใช่เนี่ยฟังฟังอยู่ฟังอยู่ชอบเลยเนี่ย
ครับ ก็คือเราฐานะชาวสวนนี่ดีใจเลยใช่ไหม
ดีใจเลยดีใจเลยต้องขอบคุณเลยทำไมมีถ้า ไปอยากจะไปขอบคุณเนี่ยซ้ำมันจะเป็นไปได้นะชาวสวนนี่ต้องเอากระเช้าไป แสดงความยินดีขอบคุณเลยแหละ
เออครับ
ท้ายก็ทำให้ชาวสวนเนี่ยมันมีชีวิตชีวาขึ้นข้าวเหนียวม่วงนี่ดีขึ้นเลยนะดีขึ้นทันทีอ่ะ
ครับ
ได้ผลทันทีเลยได้ผลทันทีเลยเนี่ย
แล้วราคามะม่วงช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไง
ราคามะม่วงเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันปีนี้ก็ยอมรับว่ายังยังขายได้นะ แต่ราคาราคาก็ยังต่ำอยู่ราคายังต่ำอยู่
อืม ได้กิโลเท่าไหร่ช่วงก่อนที่ผ่านมาเนี่ย
ช่วงเนี้ยที่ผ่านๆมานี่ก็ประมาณ ที่ขายขายกันอยู่ก็ยี่สิบถึงสี่สิบบาทประมาณเนี้ยนะ
คือน้ำดอกไม้เบอร์สี่กับสีทองเนี่ยนะราคาต่าง
ใช่ใช่ครับใช่ครับยี่สิบถึงสี่สิบบาทประมาณนี้ประมาณนี้ฮะ
ในนี้พอมีเอ่อน้องคนที่เอาไปเอาไปกินบนเวทีแล้วราคาจะดีขึ้นไหม
ผมว่ามันขายคล่องขึ้นอ่ะดีขึ้นแน่เลยเนี่ยดีขึ้น
อ๋อ ครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงโดยเฉพาะแม่ค้าข้าวเหนียวมะม่วงนี่ยิ้มเลยเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ใครใครก็อยากจะลองกินข้าวเหนียวมะม่วงแล้วตอนนี้เนี่ย
อืมแล้วนี่เริ่ม
มันมันมีผลมีผลมีผล
อืมเริ่มมีออเดอร์จากต่างประเทศขยับบ้างไหมหลังจากมีกระแสแล้ว
มันเพิ่งวันนี้เองกระแสเนี่ยมันเพิ่งเริ่มวันนี้เองที่เห็นเนี่ยนะ
อ๋อ
มันมันก็กระจายฮือฮาไปหมดในประเทศเนี่ยก่อนเลยแล้วในประเทศเนี่ย
อ๋อคือแม้แต่กระแสในประเทศประเทศเองก็มีกระแสตอบรับขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหม
แน่นอนแน่นอนเลยข้าวเหนียวโดยเฉพาะข้าวเหนียวมะม่วงนี่คนอยากจะลองกินเลยแหละ
อ๋อครับ
ดีดีดีมากดีมากต้องชมเชยเลยเด็กมาเด็กคนนี้ทำให้ ช่วยประเทศไทยนะช่วยประเทศไทยเลยช่วยข้าวเหนียวมะม่วงดีขึ้นเลยแหละว่างั้นเถอะ
อืมครับ
ดีมากดีมาก
ก็คือทางเอ่อคุณมานพเอ่อถ้ามีโอกาสคืออยากเอากระเช้าไปไปไปให้เลยใช่ไหม
ไม่อาจจะเป็นไปได้จริงๆชาวสวนเนี่ยไปขอบคุณเลยแหละว่างั้นเถอะ
ครับ
เป็นไปได้เอาเลยก็เช่าเนี่ยไปเลยเนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ยแหม
อืมครับ
ดีมากดีมากๆเลยดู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 เรื่องชอบใจมากดูติดตามดูติดตามดูชอบใจมากชอบใจมาก
ข้าวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงขายดีไหมคะ
ขายขายดีครับ
อืมแล้วตอนนี้ขายดีมากกว่าเดิมไหมตอนเนี้ย
ก็ดีครับ
ช่วงเนี้ย
ครับ
อืม รู้รู้ไหมตอนเนี้ยมะม่วงน้ำดอกไม้กำลัง ดังช่วงเนี้ย
ครับ
ค่ะ กิโลละเท่าไหร่คะข้าวเหนียวเนี่ย
เอ่อร้อยหกสิบครับ
อืมแล้วมะม่วงขายโลเท่าไหร่คะ
ม่วงเป็นบางแล้วแต่บางชุดนะครับพี่
อืมมีคนมาส่งให้เราเงี้ยเนาะ
ไม่ไม่ ครับมันไม่ตายตัวเดี๋ยวก็ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ขายมานานหรือยังคะ
นานแล้วครับ
ค่ะ
ก็ แม่ขายมานานแล้ว
ค่ะดีค่ะ มาซื้ออะไรคะเนี่ย
เหนียว
อ๋อมาซื้อเป็นประจำไหมคะ
ก็ ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ค่อยมาประจำเท่าไหร่
อ๋อคือร้านนี้เป็นไงคะอร่อยไหมคะ ค่ะ อันนี้ไปทานกันทั้งครอบครัวหรือยังไงคะเนี่ย
ใช่
อืมอร่อยใช่ไหมร้านนี้ค่ะ แล้วชอบทานไหมข้าวเหนียวมะม่วง ค่ะ